วันนี้มา กินกาแฟลาวันด้าซะหน่อยนะครับ เราใช้เมล็ดกาแฟสัก 15 กรัม นี่คือเมล็ดกาแฟของลาวันด้านะครับ เป็นการคั่วกลางนะครับ ตัวเมล็ดกาแฟก็จะสีออกน้ำอมน้ำตาลหน่อยๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน ตัวนี้หอมอมเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ นำมาบดนะครับ ประมาณเบอร์ 2ผงที่ได้นะครับ ตอนนี้กลิ่นกาแฟจะหอมมากเลยนะครับ ถ้าสามารถ โชว์กลิ่นได้กลิ่นจะหอมมากตอนนี้นะครับ ผงที่ได้จะประมาณนี้ จะไม่ละเอียดระดับแป้งนะครับ
这一次
แทมมาแล้วจะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ
我真的睡着了。
จะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เพราะเราบดประมาณทิวที่เบอร์ 2นะครับผม นี่ครับลักษณะออกมาประมาณนี้นะครับ คิมา ประมาณนี้ น้ำร้อน1ช็อตก็จะได้อเมริกาโน่หอมๆ1แก้วนะครับ